โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ .net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านและการมาเยือนของเชลซีเวลา3ทุ่มของคืนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมแอสตันวิลล่าเอาชนะอาร์เซนอลได้1-0ครับตามเวลาเมื่อวานเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมมาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งทางเอเวอร์ตันนะครับผมฝั่งทางเจ้าบ้านยิงไปทั้งหมด8ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่17คะแนนรวมทั้งหมด10ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนเชลซียิงไปทั้งหมด13ลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่10คะแนนรวมทั้งหมด19ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 71% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 28% ทีมเยือนมีอยู่ 45% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมหรือว่าฝั่งทางเชลซีมีโอกาสชนะมากกว่านะครับผมวันนี้ทีมเยือนเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2ลูกแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมใครที่อยากจะตามนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบที่เท่าไหร่ถ้าทายกันเข้ามาถูกคอมเมนต์เข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วก็คำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบาย